พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์และคุณเอกพจน์ปานแย้ม นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวง เป็นประธานฆราวาสในพิธีเปิดการอบรม โครงการเสริมสร้างมาตรฐานคุณธรรม จริยธรรม ของพนักงาน และลูกจ้างเทศบาลเมืองคลองหลวง ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จากนั้นพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้บรรยายธรรมเรื่อง คุณธรรมแห่งความเป็นมนุษย์ เพิ่มจริยธรรมแห่งความเป็นสุขในการทำงาน ในเวลา 13 นาฬิกาเป็นกิจกรรมศึกษาดูงานเพื่อสอดแทรกธรรมปฏิบัติ โดยผู้เข้าร่วมโครงการได้เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานห้องประวัติ และคำสอนคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และชมสื่อวิดิทัศน์ ณ อาคาร 100 ปีคุณยาอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง โดยมีอาจารย์ลือพงษ์ลีลพนัง อาจารย์ประจำวิชาปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และผู้ประสานงานโครงการเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ และกัลยาณมิตรองค์อาธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นวิทยากร จากนั้นผู้เข้ารับการอบรม พร้อมใจเข้ากราบสักการะองค์พระประธาน ศึกษาดูงาน และฟังธรรมจากพระวีรวุฒิมณวีโร ผู้อำนวยการสำนักสื่อ DMC ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย ปิดท้ายด้วยการกราบบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ปิดทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และรับฟังโอวาทจากพระครูสมุจรินทร์รัตนวันโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และเจ้าอาวาสวัดภาวนากรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี ในพิธีปิดการอบรม ณ มหารัตนวิหารคต สำหรับโครงการเสริมสร้างมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของพนักงาน และลูกจ้างเทศบาลเมืองคลองหลวง ประจำปีงบประมาณ 2566 จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรในสังกัดได้นำหลักคุณธรรม และจริยธรรม มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ได้รับการพัฒนาทางด้านจิตใจ สร้างจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรม และเพื่อปฏิบัติตนตามหลักการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งเป็นการประเมินหน่วยงานภาครัฐในคุณลักษณะที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลที่หน่วยงานภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐพึงจะต้องยึดถือปฏิบัติร่วมกัน
ค่ะในวันนี้นะคะเทศบาลเมืองคลองหลวงนะคะโดยการนำของท่านนายกเอกพจน์ปานแย้มนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงได้นำท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการพนักงานจ้างและลูกจ้างของเทศบาลเมืองคลองหลวงจำนวน155ท่าน มาร่วมกันในโครงการเสริมสร้างมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมให้กับบุคลากรของเทศบาลเมืองคลองหลวงโดยการให้เรานะคะเข้าเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์นะคะ อาคาร100 ปีของคุณยายอาจารย์นะคะหรือแม้แต่จะเป็นอาคารสุดท้ายนี้นะคะให้เราได้มีโอกาสได้มานมัสการ รูปหล่อหลวงปู่สดนะคะวันนี้ทำให้โครงการนะคะที่จัดขึ้นเพื่อบุคลากรของเราได้รู้จักและใกล้ชิดกับทางวัดพระธรรมกายมากขึ้นถือว่าทางวัดนะคะให้ความเมตตากรุณากับเทศบาลเมืองคลองหลวง วัดและหน่วยงานราชการเราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันเพื่อร่วมกันปลูกฝังนะคะแล้วก็เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในองค์กรหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราวันนี้ทางเทศบาลเมืองคลองหลวงต้องขอกราบนะคะกราบนมัสการแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายทุกท่านนะคะ
วันนี้ที่ได้เข้ามาดูและดูงานศึกษาดูงานที่วัดพระธรรมกายนะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ที่เคยได้เข้ามา ซึ่งมีความประทับใจมากในการที่คณะของวัดพระธรรมกายที่ให้ ความดูแลกับพนักงานเทศบาลเมืองคลองหลวงทุกคนนะคะ และแนะนำสถานที่ต่างๆทำให้พนักงานเทศบาลเมืองคลองหลวงของเรา ได้รู้ว่าในวัดพระธรรมกายมีอะไรบ้าง ประทับใจมากที่สุดที่ได้เข้ามานะคะ และต่อไปนี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับ วัดพระธรรมกายจะสามารถบอกต่อๆไปกับเพื่อนๆที่ทำงานและเพื่อนๆที่อยู่แถวบ้าน ซึ่งทุกคนไม่ทราบว่าในวัดธรรมกายมีอะไรบ้าง และเป็นที่ประทับใจอะไรบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนได้เข้ามาแล้ว จะรู้ว่าวัดธรรมกายมีอะไรที่ดีๆ ที่คนปทุมธานีสมควรที่จะเข้ามา